โอเคนะครับหลังจากที่เรามาทำความเข้าใจนะครับในการแบ่งประเภทกระเบื้องนะครับเป็นประเภทต่างๆคือเรื่องของการดูดซึมน้ำและเรื่องความสามารถในการรับแรงและน้ำหนักนะครับ ถัดมาก็จะเป็นในเรื่องของการขึ้นลวดลายต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลือบสีพิมพ์ลายหรือลักษณะการผสมสีเข้าไปในเนื้อนะครับซึ่งอันนี้เราสามารถแยกแยะได้แล้วต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของการเจาะไปที่ผลิตภัณฑ์แต่ละชนิดเลยนะครับ ซึ่งในตัวสินค้ากลุ่มแรกนะครับคือกระเบื้องบุผนังนะครับในสินค้ากลุ่มกระเบื้องบุผนังเนี่ยเป็นกลุ่มกระเบื้องที่มีการเคลือบสีนะครับผมแล้วก็มีเปอร์เซ็นต์ดูดซึมน้ำมากกว่า 10% ขึ้นไป ซึ่งสังเกตดีๆนะครับในเรื่องของการรับแรงเนี่ยมันจะสามารถรับแรงได้ถึงประมาณ150กิโลกรัมต่อตารางเซนเลยนะครับแต่ในจุดหนึ่งนะครับชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะครับว่ามันเหมาะสมแก่การใช้บุผนังเท่านั้นเราจะไม่นำให้มาในการที่จะมาปูลงที่พื้นนะครับเพื่อในการใช้งานนะครับ ถัดมานะครับกลุ่มกระเบื้องปูพื้นนะครับกลุ่มกระเบื้องปูพื้นก็จะเป็นกลุ่มกระเบื้องเคลือบสีพิมพ์ลายเช่นเดียวกันนะครับ ก็ในเรื่องของเปอร์เซ็นต์การดูดซึมน้ำเนี่ยมันก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ 3% ไม่เกิน 10% ในการใช้งานนะครับแล้วก็สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 250 กิโลกรัมต่อตารางเซนซึ่งตรงนี้ในถามว่าพื้นที่ที่เหมาะสมกับการใช้งานสินค้ากลุ่มนี้คืออะไรครับมันก็จะมีพื้นที่นะครับที่เป็นพื้นที่พักอาศัยส่วนบุคคลหรือมีการจราจรหรือการสัญจรของคนเดินไปไม่มากนักนะครับซึ่งตรงนี้ถ้ามองในเรื่องของการใช้งานมากกว่านั้นก็คืออะไรครับจะไม่มีการใช้รองเท้าพื้นแข็งสวมเดินนะครับก็จะเป็นการสวมรองเท้าพื้นนิ่มนะครับถอดรองเท้าภายในพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะเป็นสินค้าที่เหมาะสมสำหรับการใช้งาน ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ส่วนตัวและการสัญจรไม่หนักมากนะครับผมโอเคครับต่อมานะครับก็จะเป็นสินค้าในกลุ่มตัว porcelain tile นะครับซึ่ง ในสินค้ากลุ่ม porcelain tile เนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีของการผลิต เคลือบสีพิมพ์ลายและก็รวมถึงเรื่องของการผสมสีเข้าไปในเนื้อด้วยก็จะเป็นทั้งในสินค้าที่เป็นตัว glaze porcelain และก็เป็นตัวแกรนิโตด้วยนะครับผมถามว่า ในตัวสินค้า porcelain เนี่ยมีอะไรที่แตกต่างนะครับก็คือ 1 ต้องบอกก่อนเลยตัววัสดุครับก็ทำมาจากวัสดุคืออลูมินาที่มีส่วนผสมที่มีความแข็งแรงสูงนะครับบวกกับการเผาอุณหภูมิสูงถึง 1,200 ทำให้เนื้อเขามีความแกร่งเสมือนหินจริงนะครับแล้วก็ดูดซึมน้ำต่ำมากนะครับซึ่งในเรื่องของการดูดซึมน้ำนะครับสังเกตฮะจะไม่เกิน 3% นะครับและนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรื่องของการรับแรงสามารถรับแรงได้สูงถึง350 กิโลกรัมต่อตารางเซนขึ้นไป นะครับลักษณะของการใช้งานสินค้ากลุ่มนี้สังเกตดีๆนะครับมันก็จะเหมาะสมสำหรับพื้นที่ที่มีการสัญจรหนักมากๆยกตัวอย่างเช่นอะไรครับห้างสรรพสินค้านะครับตามโรงพยาบาลอาคารสำนักงานต่างๆนะครับหรือในกรณีที่เป็นพื้นที่ภายนอกอาคารนะครับซึ่งมันจะสามารถทนทานต่อสภาวะอากาศในการใช้งานได้และสามารถนำมาใช้ปูได้ทั้งพื้นและผนังทั้งสองแบบเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ถามว่าถ้าในกรณีที่มีการสเปคเนี่ยบางคนอาจจะถามเอ๊ะแล้วจากนั้นผมมาปูภายในบ้านอาศัยได้ไหมอันนี้ไม่มีปัญหาเลยครับแต่สิ่งจะเน้นย้ำก็คือว่าต้องเลือกใช้กาวซีเมนต์ให้เหมาะสมกับเขาเท่านั้นเองก็ต้องเอาเป็นกาวตัวสำหรับ เหมาะสมกับกระเบื้องดูดซึมน้ำต่ำในการติดตั้งนั่นเองนะครับท้ายนะครับก็เป็นตัวสินค้ากลุ่มโมเสกไทล์ ซึ่งกระเบื้องกลุ่มโมเสกไทล์แล้วนะครับก็เทคโนโลยีการผลิตก็ไม่ได้แตกต่างจากกระเบื้องพอร์ซเลนนะครับก็มีทั้งในเรื่องของการเคลือบสีพิมพ์ลายและในขณะเดียวกันก็มีการผสมสีเข้าไปในเนื้อด้วยนะครับซึ่งตอนนี้จุดแข็งของกระเบื้องโมเสกคืออะไรครับเนื่องจากเขามีขนาดที่เล็กใช่ไหมครับประมาณไม่เกิน 4x4 หรือ 4x8 นิ้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เขาสามารถติดตั้งในพื้นที่ที่เป็นลักษณะของ free form อย่างเช่นโค้ง curve ต่างๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะครับ โดมเจดีย์นะครับสังเกตไหมครับพุ่มได้เลยแล้วถึงว่ามาเป็นพุทธปฏิมากรนะครับผมคือพระพุทธรูปนะครับซึ่งก็ใช้โมเสกทองกรุทั้งองค์ได้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเองนะครับในพื้นที่การใช้งานอื่นๆนะฮะนอกเหนือจากการตกแต่งผนังก็คือสามารถเดินเป็นเส้นตกแต่งในห้องน้ำนะครับแทนกรุยเชิงได้ และนอกเหนือจากนั้นเองนะครับในส่วนของพื้นที่สระว่ายน้ำเนื่องจากตัวเบื้องเราแบบเป็นกระเบื้องกลุ่มที่ดูดซึมน้ำต่ำมันเลยสามารถนำมาใช้งานภายในสระว่ายน้ำซึ่งมีในเรื่องของการแรงดันสูงและก็ในเรื่องของความทนทานต่อสารเคมีได้เช่นเดียวกันครับพอเรามาทำความรู้จักกับตัวกระเบื้องนะครับประเภทต่างๆแล้วเนี่ยถามว่าในเรื่องของบ้านพักอาศัยทั่วๆไปเนี่ยการเลือกใช้วัสดุกรุผิวให้เหมาะสมกับพื้นที่นะครับเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าในพื้นที่ไหนเหมาะกับกระเบื้องกลุ่มไหนบ้างนะครับ ในส่วนของบ้านพักอาศัยทั่วๆไปนะครับก็อยากให้มองขึ้นก่อนครับผนังภายในครับมันปูได้กระเบื้องได้ทุกประเภทเลยเพียงแต่ต้องเลือกใช้กาวซีเมนต์ให้ถูกประเภทเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นบุผนังก็สามารถใช้ได้ปูพื้นก็ขึ้นได้นะฮะ รวมถึงแกรนิตเกรดพอร์ซเลนโมเสกสามารถปูขึ้นผนังภายในได้ทั้งหมดเลยแต่พอตอนนี้สังเกตนะครับพอเราเริ่มลงพื้นแล้ว พอลงพื้นสิ่งที่เราไม่แนะนำคืออะไรครับ ตัวกระเบื้องบุผนังเราก็จะไม่แนะนำแล้ว และถัดมานะครับพอเริ่มเป็นผนังภายนอกอาคารสังเกตนะครับเราก็จะไม่แนะนำให้กระเบื้องบุผนังหรือกระเบื้องปูพื้นให้มาปูภายนอกอาคาร ก็จะแนะนำเป็นกลุ่มเป็นพอร์ซเลนกับโมเสกเท่านั้นนะครับและท้ายที่สุดนะครับพื้นภายนอกอาคารที่มีการรับน้ำหนักมากๆสังเกตนะครับผมก็จะแนะนำให้เป็นตัว GP นะครับก็คือเป็นกระเบื้องพอร์ซเลนที่แบบเคลือบสีกับ กลุ่มที่เป็นแกรนิโตเท่านั้นนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะครับพื้นที่อื่นๆนะครับเช่นต่ำกว่าจุดเยือกแข็งในกรณีของต่างประเทศนะครับก็อย่างที่เรารู้กันนะครับพอมัน0 องศาใช่ไหมน้ำก็กลายเป็นน้ำแข็ง กระเบื้องที่กลุ่มดูดซึมน้ำสูงๆเนี่ยต้องให้มองว่า มันก็มีความเสี่ยงที่จะระเบิดเกิดขึ้นจากการเสียหายจากการที่น้ำมันแข็งตัวได้ ให้เราลองนึกถึงหลักการง่ายๆนะครับเราเหมือนเราเอาน้ำเนี่ยใส่ขวดปิดฝาให้แน่นๆเลย นะครับพอเต็มปุ๊บเราแช่ช่องฟรีซเกิดอะไรขึ้นครับ ปรากฏว่าหลังจากที่น้ำแข็งมันแข็งตัวเนี่ยปริมาตรมันจะขยายตัวมากกว่าเดิม มันก็จะทำให้ขวดแตกเปียกเสียหายได้ ซึ่งกระเบื้องเซรามิกก็เหมือนกันครับ ในกลุ่มของการใช้งานในพื้นที่เยือกแข็งเองก็ต้องใช้เป็นกลุ่มดูดซึมน้ำต่ำก็จะดีที่สุดนะครับผมครับในพื้นที่สุดท้ายก็ในส่วนของพื้นที่สาธารณะนะครับ อย่างที่เรายกตัวอย่างเช่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้างสรรพสินค้า โรงแรม อาคารสำนักงานต่างๆเนี่ยก็เราก็จะแนะนำให้เป็นในกลุ่มของกระเบื้องพอร์ซเลนเท่านั้นนะครับ ตอนนี้อาจจะขอเสริมเกร็ดนิดนึงก่อนนะครับในเรื่องของการติดตั้งจริงๆแล้วนะครับกาวซีเมนต์ทั่วไปที่ขายในท้องตลาดเองเนี่ยเขาจะมีการการันตีนะครับให้ความสูงที่ไม่เกิน 3 เมตร นะครับถ้าในกรณีที่มีการติดตั้งเกิน 3 เมตรขึ้นไป บางครั้งอาจจะต้องมีการนำระบบอื่นๆเข้ามาช่วยในการติดตั้ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว mechanical fixing นะครับหรือในกลุ่มของตัวใช้การใช้ระบบนะครับที่เข้ามาช่วยเกี่ยวหลังและทำให้ยึดเกาะกับตัวผนังได้ดียิ่งขึ้น เข้ามาเสริมในประเด็นนี้นะครับ อันนี้ขออนุญาตนำไปเสริมในส่วนของเรื่องงานติดตั้งอีกทีนะครับ